เฮ้ยนั่นคนจะฆ่าตัวตายนี่
ไหน
นู่น
บ้านกาก โอ้ วับวิบวับวิบวับ
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
โอ้ย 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 โอ้ยเร็ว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  โอ้ย โอ้ยพี่กากคะแล้วคืนนี้ตกลงเราจะนอนที่ไหนคะวันนี้กุ๊กกุ๊กต้องได้นอนนะคะเพราะว่าเหนื่อยมาก
พามาที่ไหนเนี่ย
นอนที่นี่ไงจ้าสาวๆอาณาจักรของพี่ดูนี่สิ
โอ้
สุดลูกหูลูกตาเลยเห็นไหม
โอ้จริงด้วยอู้ เดี๋ยวนะ ได้กลิ่นปลาเค็มค่ะ
พี่ก็ได้กินเหมือนกัน
ยิ่งชัดอยู่ตรงนี้ยิ่งชัด
เอ๊ะ
แล้ว
เอ๊ะพี่สาวน้องกุ๊กกุ๊กอะ แอบพกปลาเค็มมาในกระเป๋ากางเกงหรือเปล่า
คนมันหิวอะ
อ๋ออยู่ในกระเป๋านี่เหรอคะโอ้โห ตกใจหมดโอเคแล้ววันนี้สรุปเราพักที่ไหนคะ
พักที่นี่ไงจ๊ะอาณาจักรของพี่บ้านกาก
บ้านกาก
แล้ว เอ๊ะ ครอบครัวพี่กากเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่อู้มีคนเยอะมากเลยดูสิมีรถป้ายแดงด้วยอ่ะ
แล้วทำไมบางคนเขาไม่ใส่หน้ากากเหมือนพี่อ่ะ หรือว่าพี่ใส่อยู่คนเดียวทั้งบ้าน
อ๋อ อันเนี้ยเป็นพวกญาติญาติพี่
โอ้โหพี่กากญาติเยอะมากอ่ะ ต้องรวยแน่ๆใช่ต้องรวยมากงั้นนำไปเลยค่ะ Let's go
ไปเลย
แล้วอยู่ตรงไหนคะพี่กาก
นี่ไงจ้าสาวๆห้องนี้แหละที่เราจะพักกันคืนนี้
เฮ้ยนี่เหรอคะบ้านพี่กาก
ใช่แล้วจ้า
ไปดูไปดูเร็ว โอ้โห
พี่กากเป็นผู้ชายปะเนี่ย
อ๋อสุภาพบุรุษมากอะให้เราถือกระเป๋าเอง เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้โห บ้านพี่กากใช่ติดทะเลด้วยค่ะทุกคน
ติดทะเล
อะไรไปดูเร็ว โอ้โอ้ โอ้โห เฮ้ยนั่นคนจะฆ่าตัวตายนี่
ไหน
นู่น นั่นไง เขากำลังจะฆ่าตัวตายตั้งหลายคนน่ะ
เดี๋ยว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 ในมือเขาถือถุงอะไรอะ
อย่านะคะชีวิตมีค่าอย่าคิดซ่ากับทะเล
ไหนดูสิ โถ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  พวกเด็กน้อยไร้การศึกษาเนี่ยตอนเล็กๆบอกให้เรียนหนังสือเยอะๆนู่นน่ะเข้ามาเก็บหอยเก็บสัตว์ทะเลตัวเล็กๆต่างหากเรา
อ๋อ งั้นแสดงว่าเขาหาหอยไม่ได้จะคิดสั้นโอ้ยคอยยังชั่ว ก็เราไม่ใช่คนทะเลนี่คะก็เลยไม่รู้อ่ะ
แหมพี่ก็ไม่ใช่คนทะเลนะพี่เป็นผีทะเล
โอ้โห โอ้โห มีทีวีด้วย โอ้โห นี่โอ้โหเดี๋ยวนะ มีห้องน้ำด้วยเหรอ อุ้ยเดี๋ยวนะ เปิดไฟตรงไหนข้างนอก โอ้ย โอ้โห ห้องน้ำกว้างมาก โอ้โหบ้านพี่กากเนี่ย high society มากเลยนะคะ ถึงอยู่ติดทะเลเนี่ย
ใช่แล้วจ้า ระดับพี่กากก็ยัง
ติงนุ่มมาก เฮ้ย หัวใจ เฮ้ย พี่กากอะ
เฮ้ยต้องเป็นของพี่แน่ๆเลยพี่กา
ไม่ใช่พี่กากทำให้กุ๊กกุ๊กค่ะ
ของพี่
ของกุ๊กกุ๊กเนี่ยเห็นไหมหัวใจมันงออย่างนี้ของกุ๊กกุ๊ก
เอ้า หัวใจโกมันก็ต้องของพี่สิเนี่ยคู่กันนี่พี่นี่พี่กากไง
ไม่ ของกุ๊กกุ๊กซาลาเฮโย
กุ๊กกุ๊กไปทำหัวใจของพี่พัง
แล้วสรุปของใครคะ
โอ้ยสาวๆไม่ต้องเถียงกันนั่นมันหัวใจดวงน้อยๆของพี่ต่างหากเรา
คนบ้า
โอ้ย เจ็บตัวตลอดเลยเราเนี่ยอุตส่าห์จะพามาโรแมนติกโรแมนติกซะหน่อยโอ้ย
พี่แสงคะกุ๊กกุ๊กว่ากุ๊กกุ๊กอะนอนห้องนู้นกับพี่กาก2 ต่อ 2แล้วพี่แสงอะนอนห้องนี้คนเดียวนะ
ไม่เอาพี่ต้องเป็นคนนอนสิพี่กลัวผีนะกุ๊กกุ๊กลืมเหรอ
พี่แสงนอนคนเดียวไม่ได้เหรอ
ไม่ได้กุ๊กกุ๊กเป็นน้องกุ๊กกุ๊กต้องเสียสละให้พี่สิ
เสียสละยังไงคะ
กุ๊กกุ๊กก็นอนคนเดียวไงพี่จะไปนอนกับพี่กากสองคน
ไม่ ได้
ทำไมจะไม่ได้
งั้นพี่แสงอะนอนข้างนอกคนเดียว
เอ้า
นอนกับแพนด้า นอนกับหมา ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้อยู่ก็กัดพี่สิ
งั้นเอาอย่างนี้ละกันกูกูอะนอนกับพี่แสงแล้วให้พี่กากนอนคนเดียว
เอาอย่างนั้นเหรอ
จะไม่แอบย่องไปหาพี่กากตอนกลางคืนใช่ไหม
ย่องอะไรเราก็นอนกับกุ๊กกุ๊กไง
โอเคงั้นเราก็นอนห้องนู้นแหละ
ไม่เอาห้องนี้เหรอ
ไม่เอาอ่ะห้องนู้นดีกว่าเพราะห้องนู้นนะติดทะเลและมีห้องน้ำด้วยโอ้โหบ้านหลังนี้เนี่ยนะคะดีมากเลยมีต้อง2ห้องนอน2ห้องน้ำ
ใช่
แล้วก็วิวทะเลด้วยอ่ะสามารถนั่งตกหมึกได้เฮ้ย
เป็นเหรอ
ตกหมึกใช่เมื่อก่อนกุ๊กกุ๊กเคยตกหมึกกับพี่กากริมทะเล
ตอนไหนทำไมพี่ไม่รู้เรื่อง
ก็พี่แสงอ่ะอยู่ต่างจังหวัดยังไม่มา เฮ้ยงั้นวันนี้ทำกิจกรรมอะไรดีคะพี่กาก
โอ้ยเถียงกันอยู่นั่นแหละสองคนนั่นน่ะ คืนนี้อ่ะพี่ว่านะไปตกปลาหมึกเหมือนเดิมนั่นแหละ เพราะว่าแถวเนี่ยบางสะเลเขาบอกว่าปลาหมึกเยอะ แล้วอย่างพี่เนี่ย ฉายาเมื่อก่อนนะพี่กากหนวดปลาหมึกนะสาวๆ
อะไรหนวดปลาหมึกไม่ get อ่ะพี่แสง get ไหม
ไม่อ่ะ
หรอ
คนจะมีหนวดปลาหมึกได้ยังไง
อ๋อเฮ้ยพี่แสงแต่กูว่ามันแปลกนะคะบ้านหลังนี้อ่ะมันดูดีเกินจะเป็นบ้านพี่กากอ่ะ
นั่นสิเราดูพี่กากแต่งตัวดิ
โอ้
เสื้อตัวเดิมตลอดเลยนะ
เฮ้ยอย่าพูดให้ได้ยิน
อุ้ยสาวๆจะจับได้ไหมเนี่ยว่าที่นี่ไม่ใช่บ้านพี่กากแต่ความจริงแล้วเป็นบ้านต๊ะออนเดอะซี อยู่ที่บางสะเลจังหวัดชลบุรี
พี่กากพูดว่าอะไรนะคะบ้านของใครนะคะ
อุ้ย ไม่มีจ้ะบ้านพี่กากเองแหละโอ้ย ไม่ต้องสงสัยอะไรหรอกเริ่มหิวกันหรือยังจ๊ะ สาวๆไปตกปลาหมึกกันดีกว่าจ้ะนี่พี่เตรียมเบ็ดเรียบร้อยแล้ว
ไปก็ได้ค่ะหิวมาก
ตามมาเลยจ้าสาวๆก่อนที่ปลาหมึกมันจะไปที่อื่นหมด
โอเค ทางไหนคะ
ทางนี้ไงจ๊ะ แต่ว่า พี่มีทีเด็ดในการล่อปลาหมึกทุกคน
อะไรล่ะคะ
อ่ะถือไปก่อน ดูนี่ โอ้ ไฟล่อปลาหมึกสวยไหมจ๊ะ
เอิ่ม ไฟอย่างนี้ล่อปลาหมึกเหรอคะ
พี่จะลงไปในน้ำเหรอคะ
เดี๋ยวพี่ค่อยหย่อนลงไปไงจ๊ะแต่พี่จะบอกว่าพี่เป็นคนมีไฟ
โอ้ยกุ๊กกุ๊กก็มีไฟเราแป๊บหนึ่งพี่แสงถือ
อีกแล้วเหรอ
ใช่อ่ะถือ นี่ เป็นไงเดี๋ยวขอทางนิดนึง น่ารักไหมคะ
โอ้โห กระโปรงน่ารักมากๆกุ๊กกุ๊ก
ใช่ไม่เท่านั้นนะคะเดี๋ยวดูนะ
โอ้ วิบวับวิบวับวิบวับพวกผมแล้วก็อยากจะไปเตะไม่ใช่ อยากจะไปแตะจ้า
แล้วทุกคนน่ะมีไฟกันหมดแต่คนเดียวที่ไม่มีไฟก็คือพี่แสง
นี่ไง
อะไร
ไฟฉายไง
ก่อนที่ไฟจะดูดพวกเราตายโอเคงั้นเราไปหาปลาหมึกดีกว่าไป
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลืมไปมีเซอร์ไพรส์กว่านั้น
อะไรอีกอ่ะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู นี่ ทุเรียน นี่ไม่ใช่ทุเรียนธรรมดานะทุกคนเพราะมันคือ ทุเรียนนอกฤดู
โอ้โห งั้นรีบไปกินนะคะหิวละไปดีกว่า
A few moments later.
เฮ้ยเมื่อไหร่จะได้กินเนี่ย หิวแล้วนะ ปลาหมึกสักตัวยังไม่ได้กินเลยกินแต่ลม
ใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้ว
ใกล้อะไรคะใกล้ได้กินปลาหมึก
ไม่ใช่ เบ็ดอะใกล้จะโดนน้ำแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย แต่ไม่เป็นไรนี่เรามี
ขนุน
ทุเรียน นี่อ่ะดูนะ
เราจะแกะยังไง
แกะแกะนี้เขาแกะมาแล้วค่ะ
นี่เดี๋ยวฮักปะเนี่ย
โอ้โห นี่ โอ้โห หอมมากดู
กุ๊กกุ๊กจะกินคนเดียวเหรอ
ใช่กูจะกินคนเดียว
มันอ้วนนะ
อร่อย
เดี๋ยวน้องกุ๊กกุ๊กพี่เป็นคนซื้อนะเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกกูไม่ถือ
แต่พวกพี่ถือ
อร่อยมากเลยทุกคน ฟิน ไปแล้วดีกว่า บ๊ายบาย
พี่กาก
พี่ว่า ตามไปเอาทุเรียนเราคืนดีกว่า